Zaa Movies อาทิตย์นี้ ความแสบซ่าฮาป่วนจะกลับมาแบบยกกำลังสอง
ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าผู้หญิงตัวเล็กๆอ่ะ จะทำให้เพื่อนของผมมีอาการย่ำแย่ถึงทุกวันเนี้ย
เมื่อการจีบหญิงแบบธรรมดาไม่เป็นผล สี่หนุ่มผู้ไม่เอาไหนกับความรัก จึงต้องตามหาผู้ช่วยชั้นยอด
คนเนี้ยเขาเคยเป็นรองหัวหน้ากิ๊กคลับรุ่นที่ห้า
พี่แจ็คช่วยให้คำปรึกษาวิธีมีกิ๊กได้
ตอนเรียนอะนะ มีกิ๊กทั้งหมด สามสิบสอง คน
แต่ที่ปรึกษาเรื่องความรักกลับต้องมาถูกช่วยซะเอง
ก็ยังดี ที่รอดมาได้
ปฏิบัติการตามล่าหารักจึงเกิดขึ้น พบความมันกับการสร้างนิยามรักฉบับกิ๊กในรักนะอีอี The Gig Number Two
พี่เคยมากินร้านนี้หรือเปล่า ก่อนสั่งอาหารน่ะต้องเอาขอบเมนูขึ้นมาดม
เฮ้ย ขอเมนูหน่อยครับ
เฮ้ย
ทาง Zaa Movies อาทิตย์นี้ทุ่มครึ่ง
โคตรหอมเลยว่ะ